เมื่อได้ยินว่าเซี่ยวฉางกุนต้องการกลับไปมาแลนก็กังวลทันที เมื่อเห็นว่าเสี่ยวชางคุนวางสายเธอรีบถามเขาว่าเกิดอะไรขึ้น คุณเพิ่งมาและคุณอยากกลับไป คุณเห็นไหมว่าพื้นรองเท้าของฉันเหยียบพื้นดูไบกำลังจะ เซี่ยวฉางกุนเช็ดหัวของเขาเต็มไปด้วยเหงื่อเย็นพูดด้วยเสียงต่ำตอนนี้สถานการณ์นี้ไม่ไปไม่สามารถอาแล้วอยากกลับไปที่รองประธานบริหารของฉันที่นั่งหายไป มาแลนพูดด้วยความโมโหครึ่งชีวิตก่อนที่จะออกมาฮันนีมูนไม่สามารถกลับไปได้ วงเพื่อนของฉันถูกส่งออกไปแล้วมีกี่คนที่รอดูการติดตามการเดินทางของฉันในดูไบ เมื่อพูดแบบนี้มาแลนกล่าวเสริมว่าและอย่าลืมเราใช้เงินเป็นจำนวนมากไปกับตั๋วเครื่องบินและโรงแรมนี้และโรงแรมไม่สามารถคืนเงินได้ เซี่ยวฉางกุนพูดด้วยใบหน้าหดหู่แล้วว่าจะมีอะไรอีกทำไมไม่เล่นที่นี่ด้วยตัวเองก่อนเดี๋ยวจะกลับไปจัดการเอง มาแลนถามเขาว่าจะใช้เวลานานแค่ไหนในการจัดการกับมัน ฉันจะรู้ไปไหน เสี่ยวฉางคุนพูดอย่างหงุดหงิดตามความหมายของปรมาจารย์หงทั้งห้าฉันไม่เพียงแต่ต้องกลับไปแต่ยังต้องบริจาคสามแสนทั้งหมดด้วยถ้าคุณบริจาคสามแสนไม่ต้องพูดถึงกำไรสองแสนฉันทุน เก้าหมื่นแปดพัน ทุน เก้าหมื่นแปดพัน ของฉันจะต้องถูกพับเก็บโดยไม่มีสตางค์แม้แต่บาทเดียว เขาเอามือข้างหนึ่งปิดหน้าด้วยความหดหู่ใจไอ้นี่เรียกอะไรว่าอา นี้ ในเวลานี้ประตูของเครื่องบินถูกเปิดออกรอบกรอบผู้โดยสารก็เริ่มนำคิวกระเป๋าลงเครื่องบินมีหลายคนเดินไปที่เสี่ยวชางคุณที่นี่เพื่อดูใบหน้าที่ห้อยลงมาอย่างไม่ปิดบังดูเรื่องตลกของรอยยิ้มเพื่อให้หัวใจของเสี่ยวชางคุงยิ่งท้อแท้ เขารีบหยิบโทรศัพท์มือถือออกมาดูตั๋วขากลับพบว่าเที่ยวบินขากลับเร็วที่สุดในหกชั่วโมงหลังจากออกเดินทางดังนั้นเขาจึงพูดกับมาแลนภรรยาเราจองโรงแรมด้วยเงินเป็นจำนวนมากจริงๆหรือคุณเล่นใน สองสาม วันนี้ฉันจองตั๋วเย็นนี้ก่อนกลับไปที่ธุรกิจจินหลิง มาหลานรีบถามเขาว่าแล้วคุณจะกลับมาหลังจากทำธุระไหม เซี่ยวฉางกุนถอนหายใจและพูดว่ารอฉันไปที่จินลิ่งก็เป็นบ่ายวันพรุ่งนี้เช่นกันการจัดการกับสิ่งต่างๆไม่รู้ว่าต้องใช้เวลานานแค่ไหนในการจัดการกับสิ่งต่างๆจัดการกับมันแล้วบินข้ามไปและต้องเป็น แปดเก้า ชั่วโมงของปู่ของเขาดังนั้นจงบินไป มา มาแลนกล่าวว่านี่ไม่ใช่อะไรเรานอนตลอดทางที่จะไม่มา ความรู้สึกก็ค่อนข้างดีอาหารและเครื่องดื่มก็โอเคคุณแค่คิดว่ามันเป็นการนอนบนเครื่องบินที่จะมาถึง เซี่ยวฉางกุนยื่นหน้าเที่ยวบินของโทรศัพท์มือถือให้มาแลนต่อหน้าเขาและพูดในลักษณะที่หดหู่ใจดูสิเที่ยวบินนี้ที่ออกเดินทางคืนนี้ชั้นประหยัดมากกว่า สี่พัน ชั้นธุรกิจมากกว่า F ดอกจันกิ้ง สองหมื่น และชั้นหนึ่งมากกว่า ห้าหมื่น ฉันเสียตั๋วเครื่องบินไปแล้วเมื่อฉันมาที่นี่และฉันต้องผูกปมในเมืองหลวงเกือบหนึ่งแสนหยวนและฉันจะกลับไปนั่งชั้นหนึ่งถ้าฉันกลับไปครั้งนี้ถ้าฉันกลับไปครั้งนี้และบินชั้นหนึ่งฉันจะไม่สูญเสียมากกว่านี้หรือไม่ เมื่อฉันทำธุระเสร็จและบินกลับในชั้นหนึ่งนั่นคือสามเที่ยวในชั้นหนึ่งและมากกว่าหนึ่งแสนจะไม่อยู่ที่นั่น ใช้เงินมากขึ้นเพื่อนอนบนเครื่องบินฉันก็อาจจะอยู่บ้านและไม่ออกไปข้างนอกก็ได้ มาแลนพึมพำด้วยความไม่พอใจตอบตกลงไปฮันนีมูนคุณไม่สามารถทิ้งฉันไว้ที่นี่คนเดียวเป็นเวลาหลายวันได้ใช่ไหม เสี่ยวฉางคุนก็รู้สึกว่าสิ่งนี้ไม่เหมาะสมจริงๆและได้แต่พูดอย่างหมดหนทางว่าถ้าอย่างนั้นคุณพักที่โรงแรมและรอฉันฉันจะรีบกลับก่อนเมื่อเสร็จแล้ว มาแลนถอนหายใจด้วยความโล่งอกและพูดว่าไม่มากก็น้อยเหมือนกันงั้นคุณก็ต้องเร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้อาอย่ารอให้คุณมาเมื่อใกล้ถึงเวลากลับ เซี่ยวฉางกุลพยักหน้าและพูดว่าฉันจะกลับไปในชั้นประหยัดตอนกลางคืนฉันจะกลับมาหลังจากที่ฉันทำอะไรบางอย่างฉันไม่สามารถนั่งในชั้นหนึ่งได้เช่นกันนี่เป็นการเดินทางไปกลับหนึ่งแสนหยวนมันเจ็บปวดเกินไปชั้นประหยัดน้อยกว่าหนึ่งหมื่นหยวนก็ยังยอมรับได้ มาหลานยังตกลงที่จะพูดว่าหรือนั่งในชั้นประหยัดราคาไม่แพงบนเครื่องบินที่เสียนี้ในห้องส่วนตัวขนาดเล็กไม่ได้ปิดสนิทตั๋วเครื่องบินไปกลับต้องหนึ่งแสนมีเงินนี้เพื่อไปที่โรงแรมห้าดาวเพื่อหาห้องชุดประธานาธิบดีสามารถนอนสบายได้สามหรือห้าวัน มาหลานกล่าวว่าฉันเห็นว่าชั้นประหยัดค่อนข้างดียังไงก็ตาม แปดเก้า ชั่วโมงไปกัดกระสุนไม่ได้อยู่ในอดีตตอนที่ฉันเคยไปเรียนที่วิทยาลัยฉันมาจากบ้านเกิดไปจินหลิงนั่งรถไฟสีเขียวไปเปิดมากกว่าสิบชั่วโมงสามารถซื้อตั๋วได้แม้ว่ามันจะจุดธูปสูงฉันยืนอยู่เต็มไปหมดแล้ว เซี่ยวฉางกุลถอนหายใจโอเคมันตกลงแล้วลงจากเครื่องบินก่อนนะคะเดี๋ยวจะส่งคุณไปที่โรงแรมแล้วค่อยกลับมา ทั้งสองคนลงจากเครื่องบินผ่านด่านศุลกากรแล้วหยุดแท็กซี่เพื่อมุ่งหน้าไปยังโรงแรมที่จองไว้เซี่ยวฉางกุลได้ซื้อตั๋วขากลับเมื่อเขากำลังเดินทางและมาแลนเตือนเขาว่าก่อนที่คุณจะขึ้นเครื่องบินคุยกับเย่เชนบอกหมายเลขเที่ยวบินให้เขาทราบและให้เขาไปรับคุณจากสนามบินในเวลานั้น ถอยเสี่ยวฉางคุณปฏิเสธทันทีฉันจะไม่บอกใครเมื่อฉันกลับไปครั้งนี้เมื่อฉันมาถึงฉันจะตรงไปที่โจเหลียงหยุนคนนั้นชดใช้หรือขอโทษเขาแม้ว่าจะคุกเข่าลงและก้มลงสามครั้งตราบใดที่เขาสามารถพลิกเรื่องนี้ได้ฉันจะไปหาประธานเปและดูว่าปัญหาในสมาคมจะแก้ไขได้อย่างไรถ้าซ่อมได้ผอมาจากกลับมาทันที มาหลานรีบถามว่าแล้วถ้าแก้ไขไม่ได้ล่ะ หัวใจของเซี่ยวฉางกุลวิตกกังวลถอนหายใจถ้านกกลุ่มนั้นยึดเรื่องนี้ไม่ปล่อยฉันประเมินว่าฉันไม่สามารถอยู่ในสมาคมจิตรกรรมและการประดิษฐ์ตัวอักษรได้แล้วดูสิว่าไม่สามารถทำได้จริงๆเรื่องใหญ่คือการถอนตัวจากสมาคมจิตรกรรมและการประดิษฐ์ตัวอักษรฉันไม่ได้เรียกร้องตราบใดที่ฉันไม่โยนฉันเข้าคุกในบรรทัด มาหลานสั่งว่าหลังจากที่คุณกลับไปคุยกับโจเหลียงหยุนคนนั้นถ้าคุณทำไม่ได้จริงๆก็ให้หาเย่เฉินมาช่วยขายหน้าดีกว่าเข้าไป ดีจุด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  เมื่อทั้งสองคนมาถึงโรงแรมก็เป็นเวลาเย็นของเวลาจินหลิงแล้ว เย่เชนและเซี่ยวจุรันเพิ่งรับประทานอาหารที่บ้านเสร็จเมื่อเซี่ยวจุรันหยิบโทรศัพท์มือถือของเธอออกมาและพูดกับเย่เชนว่าฉันเห็นซอฟต์แวร์การบินแสดงให้เห็นว่าเที่ยวบินของพ่อและแม่ลงจอดเกือบสองชั่วโมงฉันเดาว่าพวกเขาควรอยู่ที่โรงแรมฉันจะส่งวิดีโอให้ทั้งคู่ถาม หลังจากพูดอย่างนั้นก่อนที่เธอจะเปิดวีแชทเธอได้รับแฮงเอาท์วิดีโอจากหมาลาน เซี่ยวฉางกุลคิดว่าวิดีโอแรกของโรงแรมกับเย่เชนและเซี่ยวจุรันรายงานความสงบให้พวกเขามั่นใจจากนั้นเขาก็บินกลับไปที่จินลิ่งเพื่อทำธุรกิจอย่างเงียบๆทั้งสองคนเป็นห่วงตัวเองและมาแลนยังไม่มาถึงโรงแรมจุดเริ่มต้นของการเดินทางฮันนีมูนตราบใดที่โรงแรมให้ความสงบสุขแน่นอนพวกเขาจะไม่ให้ความสนใจมากเกินไปแล้วให้มาแลนทุกวันเพื่อถ่ายรูปสองสามรอบส่งให้ตัวเองเขาส่งวงกลมของเพื่อนมันควรจะสามารถยุ่งเหยิงผ่านและพวกเขาควรจะสามารถยุ่งเหยิงผ่าน ทันทีที่วิดีโอเชื่อมต่อกันจะเห็นว่าเซี่ยวฉางกุลและมาแลนนั่งอยู่บนโซฟาในห้องนั่งเล่นของโรงแรมและพื้นโรงแรมก็สูงมากเพื่อให้มองเห็นเกาะปาล์มที่มีชื่อเสียงในดูไบได้ มาแลนยกโทรศัพท์มือถือขึ้นและพูดกับเซี่ยวจุรันด้วยรอยยิ้มลูกสาวพ่อของคุณและฉันมาถึงโรงแรมแล้วคุณและเย่เชนไม่พลาดเรา โอเคค่ะแม่เซี่ยวจุรันเห็นว่าความสัมพันธ์ระหว่างพวกเขาสองคนคลี่คลายลงแอร์และก็ยินดีเป็นอย่างยิ่งและพูดว่าคุณและพ่อสนุกที่นั่นรู้สึกถึงลักษณะเฉพาะของท้องถิ่นมากขึ้นและหากมีอาหารท้องถิ่นที่มีชื่อเสียงมากกว่าอย่าลืมนำกลับมาให้ฉันและเย่เชน มาหลานรีบพูดว่าไม่ต้องห่วงเดี๋ยวพอมาจะพามาให้ เธอกล่าวเสริมว่าพ่อของคุณบอกว่าปริมาณการใช้โรมมิ่งระหว่างประเทศของโทรศัพท์มือถือของเราอาจมีราคาแพงมากและเครือข่ายโทรศัพท์มือถือที่นี่ช้าเหมือนนรกมีเพียงความเร็วเครือข่าย ไวไฟ ของโรงแรมเท่านั้นที่ยังใช้ได้ดังนั้นอย่าส่งวิดีโอให้เราสองคนในอีกไม่กี่วันข้างหน้าหากมีสิ่งผิดปกติเกิดขึ้นเพียงแค่ส่งวีแชทโดยตรงเพียงแค่ส่งข้อความ เซี่ยวจุรันไม่ได้คิดอะไรมากพยักหน้าและพูดว่าโอเคพวกคุณสนุกอย่าลืมใส่ใจกับความปลอดภัยอีกสิ่งหนึ่งคือตื่นตัวเมื่อคุณออกไปข้างนอกอย่าไว้ใจ ไว้ใจคนแปลกหน้า มาหลานรีบพูดว่าไม่ต้องห่วงคุณแม่ถือว่ามีประสบการณ์แล้วและจะระมัดระวังเป็นพิเศษอย่างแน่นอน หลังจากพูดอย่างนั้นเธอก็เสริมว่าไม่ได้คุยกับคุณผู้หญิงฉันจะออกไปกินอะไรกับพ่อของคุณ คุณและเดินเล่นรอบๆดูไบมอลล์ระหว่างทาง ดีเซี่ยวจุรันหัวเราะฉันขอให้พวกคุณมีช่วงเวลาที่ดี แม้ว่าเย่เฉินที่อยู่ด้านข้างจะไม่พูดอะไรแต่เขาเดาว่าเสี่ยวฉางคุณน่าจะกลับมาในไม่ช้าจากคำพูดของหมาหลานที่จงใจปูทางให้การจราจรมีราคาแพงและช้า ในเวลานี้เย่เชนยังไม่ได้คิดเกี่ยวกับเวลานี้อย่างแน่นอนเพื่อให้ชายชราได้รับบทเรียนว่าขนาดของเรื่องนี้อาจหลวมหรือแน่นและหลวมหรือแน่นทั้งหมดในการควบคุมของเย่เชน ถ้ามันหลวมไปหน่อยในมือสูงและดังนั้นเขาจึงบริจาคสามแสนให้โจเหลียงหยุนออกมาข่าวลือเป็นการส่วนตัวกล่าวว่าจางเอ๋อเหมาส่งในแวดวงเพื่อนเป็นความเข้าใจผิดสิ่งทั้งหมดไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการฉ้อโกงด้วยวิธีนี้เงินของชายชราไม่ได้แต่อย่างน้อยชื่อเสียงส่วนตัวเช่นเดียวกับในตำแหน่งของสมาคมจิตรกรรมและการประดิษฐ์ตัวอักษรจะไม่ได้รับผลกระทบ ถ้ามันแน่นกว่านี้อีกหน่อยให้เขาจ่ายในราคาที่มากขึ้นเขารับประกันได้ว่าเขาจะไม่ถูกจับส่วนที่เหลือก็ไม่สนใจเมื่อถึงเวลาที่ชื่อเสียงของเขาถูกทำลายด้านสมาคมการประดิษฐ์ตัวอักษรและภาพวาดก็ต้องเจ๋งเช่นกัน สำหรับทางเลือกที่เฉพาะเจาะจงของวิธีการแต่ยังแอบสังเกตชายชราของพวกเขาในท้ายที่สุดไม่มีการกลับใจอย่างจริงใจ